ค่ะสวัสดีนะคะผู้ปกครองนะคะและนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินนะคะ นะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ครูจริยานะคะจะมาสอนในรายวิชา วิทยาการคำนวณนะคะ นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องอัลกอริทึมกับการแก้ปัญหานะคะ เรามาดู ตัวอย่างกันก่อนนะคะ นะคะการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ นะคะ ในชีวิตประจำวันนั้นมักจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเช่นปัญหาด้านการเรียนปัญหาการทำงานปัญหาสุขภาพปัญหาการติดเกมซึ่งการแก้ปัญหานั้นเป็นการนำขั้นตอนและวิธีการต่างๆมาใช้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะคะประกอบไปด้วยสี่ขั้นตอน หนึ่ง พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา สอง วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา สาม ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ และ สี่ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา นะคะ สถานการณ์นะคะยกตัวอย่างสถานการณ์ถ้าชอบกินขนม นะคะและอาหารที่มีไขมันจะทำให้เป็นโรคอ้วน เหนื่อยง่ายและหายใจไม่สะดวก กล้าอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น นักเรียนจะช่วยกล้าแก้ปัญหานี้อย่างไรคะ แน่นอนค่ะหนึ่งเรามาพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหากันค่ะ เป็นการทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วแยกข้อมูลให้ได้ว่าปัญหาและสิ่งที่ต้องการคืออะไร ปัญหาของกล้าก็คือเป็นโรคอ้วนเหนื่อยง่ายหายใจไม่สะดวก สิ่งที่กล้าต้องการก็คือกล้าอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะ ค่ะสถานการณ์นะคะ เมื่อกี้นะคะต่อจากเมื่อกี้นะคะ เป็นการวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาเป็นการวางแผนในการแก้ปัญหาอย่างละเอียดนะคะ นะคะอันดับแรกเลยกล้าต้องดื่มนมเป็นประจำสองกล้าต้องดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วต่อวันกล้าต้องกินผักให้มากขึ้นและ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะกล้าต้องออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง กล้าต้องงดอาหารที่มีรสชาติหวานมันและของทอด และกล้าต้องไปตรวจสุขภาพและให้คุณหมอนั้นแนะนำการวิธีการแก้ปัญหาสุขภาพให้นะคะ ต่อไป สาม การลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ สี่ การตรวจผลการแก้ปัญหาเป็นการตรวจสอบว่าผลลัพธ์ที่ได้ ตรงกับที่ต้องการหรือไม่ เช่นกล้าสุขภาพแข็งแรงขึ้นหรือไม่น้ำหนักลดลงจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหรือไม่พร้อมที่จะงดอาหารที่มีรสชาติมันและของทอดต่างๆลงจนทำให้หายหายจากการเป็นโรคอ้วนหรือไม่ไม่เหนื่อยง่ายและหายใจสะดวกขึ้นร่างกายกลับมาทำกิจกรรมได้เหมือนกันกับ เพื่อนในห้องได้ตามปกติ แล้วหรือยัง นะคะ ต้องตรวจสอบไปทีละข้อทีละข้อนะคะนักเรียน นะคะ สองนะคะการแสดงอัลกอริทึม นะคะเป็นกระบวนการแก้ไขปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนโดยการเขียนบอกเล่าวาดภาพหรือการใช้สัญลักษณ์ซึ่งจะทำได้ดังนี้ คุณครูยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะ กิ่งได้รับมอบหมายจากคุณครูให้ล้างจานหลังจากที่รับประทานอาหารเย็นเสร็จซึ่งกิ่งจะต้องล้างจานของทุกคนในบ้านให้หมด นะคะ หนึ่ง การแสดงขั้นตอนและวิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่าคือการใช้ข้อความที่เป็นภาษาพูดในการอธิบายลำดับขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา หนึ่ง รวบรวมจานอาหาร สอง กวาดเศษอาหารทิ้ง สาม ล้างจานด้วยน้ำยาล้างจาน สี่ ล้างจานด้วยน้ำสะอาด ห้า นำจานไปผึ่งแดด สอง การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพ คือการใช้รูปภาพอธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาทำให้สามารถเห็นลำดับขั้นตอนวิธีการทำงานได้ชัดเจนกว่าการแสดงขั้นตอน ด้วยการเขียนบอกเล่านั่นเองนะคะขั้นตอนการล้างจาน หนึ่ง เก็บรวบรวมจาน สอง กวาดเศษอาหารทิ้ง สาม ล้างด้วยน้ำยาล้างจาน ต่อไป สี่ ล้างด้วยน้ำสะอาด และสุดท้ายนั่นก็คือผึ่งให้แห้งนะคะ นะคะ สาม การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์ คือการใช้สัญลักษณ์อธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา เมื่อปัญหาที่ต้องการแก้ไข มีความซับซ้อนมากขึ้น ความยุ่งยากในการเขียนอธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาจะมีมากขึ้นเช่นกัน สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานมีดังนี้ สัญลักษณ์ นะคะ start end นะคะ เริ่มต้นหรือสิ้นสุดการทำงาน สัญลักษณ์ สามเหลี่ยม นะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ นะคะ เป็นการตัดสินใจหรือการตรวจสอบเงื่อนไข สัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ process การทำงานหรือกระบวนการการประมวลผล สัญลักษณ์ลูกศรขึ้นลงนะคะ คือทิศทางข้อมูลหรือเส้นทางการทำงาน สัญลักษณ์ วงกลมสีแดง นะคะ เป็นจุดเชื่อมต่อนะคะ นะคุณครูยกตัวอย่างนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานนะคะ ค่ะนะคะ จากวิธีการทำงานเมื่อกี้สามารถเขียนแผนผังได้ดังนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ เก็บรวบรวมจานอาหาร กวาดเศษอาหารทิ้งนะคะ แล้วก็ เริ่มต้นขั้นตัวขั้นตอนกระบวนการนะคะ นะคะ ล้างจานด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ สะอาดหรือไม่สะอาด ถ้าไม่สะอาดก็จะเอาไปล้างเรื่องยาล้างจานใหม่อีกครั้งหนึ่ง หากสะอาดแล้วล้างจานด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็นำจานไปผึ่งให้แห้งนะคะ นะคะ ก็จะเป็นการสิ้นสุด ลำดับขั้นตอนการล้างจานนะคะนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูมีวิดีโอประกอบ การสอนนะคะ มาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ เราไปศึกษากันเลยนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะได้รับชมสื่อการสอนของครูแล้วนะคะหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะในสิ่งที่ครูกำลังสอนเพิ่มขึ้นนะคะเรามาดูตัวอย่างการแก้ปัญหาของเกม เตติสกันนะคะ เตติส นักเรียนเคยเล่นไหมคะ นะคะเตติสเป็นเกมแก้ปัญหาจัดเรียงตัวบล็อก ที่หล่นลงมาแล้วจัดเรียงเป็นแถวซึ่งในปัจจุบันเกมเตติสเป็นหนึ่งเกมที่มีการนำมาเล่นผ่านเครื่องเล่นวิดีโอหรือโทรศัพท์มือถือ นะคะ มารู้จัก บล็อกคำสั่งเกมเตติสกันนะคะนะคะ นะดังดังรูปเลยนะคะนักเรียน ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาของเกมเตติสนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะหนึ่ง การแก้ปัญหาขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียน บอกเล่าสามารถเขียนได้ดังนี้ หนึ่ง ดูบล็อกที่กำลังเคลื่อนที่ลงมาว่ามีรูปแบบของบล็อกกี่หน่วย สอง ดูช่องว่างที่เหลือว่ามีกี่หน่วยและช่องว่างอยู่บริเวณใด สาม เรียงลำดับความสำคัญของบล็อกโดยแถวที่หนึ่งจะมีความสำคัญมากนะคะ สี่ เมื่อแถวที่หนึ่งหายไปแล้วแถวที่สองจะเลื่อนลงมากลายเป็นแถวที่หนึ่งแทน ห้า ดูบล็อกถัดไปว่ามีรูปแบบใดสามารถวางได้ตรงไหนนะคะ ต่อไป สอง การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการเล่นเกมเตติสนะคะหนึ่ง นะคะสองนะคะ จัดเรียงให้เรียบร้อยนะคะให้เป็นเอ่อเปลี่ยนรูปร่างให้มันตามช่องนะคะ สามนะคะ สี่ นะคะ และห้าค่ะ นะคะ ต่อไป สาม การแสดงขั้นตอนแก้ปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์นะคะมีขั้นตอนดังนี้ นะคะเริ่มต้นนะคะดูบล็อกที่ตกลงมา ดูช่องว่างที่เหลือ เปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนให้บล็อกมีรูปร่างตามช่องว่าง นำบล็อกลงไปในช่องว่าง ไม่มีบล็อกเหลืออยู่ในเกม จบการทำงาน นะคะ สรุปได้ว่านักเรียนมักพบกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆนะคะที่เป็นปัญหาในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะสามารถแก้ปัญหาโดยการนำขั้นตอนและวิธีการต่างๆมาใช้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ แบ่งขั้นตอนที่ใช้ ในการแก้ปัญหาประกอบด้วยสี่ขั้นตอนดังนี้ นะคะโดยสรุปแล้วนะคะเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาโดยสี่ขั้นตอนดังนี้มีอะไรบ้างคะนักเรียนใช่ค่ะขั้นตอนที่หนึ่งคือการพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา สอง การวางแผนและการออกแบบขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาใช่ไหมคะ สาม การลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ และ สี่ การตรวจสอบผลการแก้ปัญหาค่ะนะคะนะ หลังจากที่นะคะคุณครูได้สอนมาจนถึง สไลด์นี้นะคะนะเป็นสไลด์สุดท้ายนะคะนักเรียนก็จะ สามารถที่จะ แก้ปัญหานะคะต่างๆในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้โดยการใช้สี่ขั้นตอนที่คุณครูได้ สอนนักเรียนมาแล้วนะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับนะคะ คลิปการสอน ครั้งนี้นะคะนะคะคุณครูก็ต้องนะคะขอจบการสอนนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะส่วนนักเรียนนะคะที่จะ ทำใบงานนะคะก็สามารถที่จะดูย้อนหลังนะคะคลิปวิดีโอของครูได้นะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นสามารถทำใบงานนะคะได้ดียิ่งขึ้นนะคะครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความสุขกับการทำใบงานนะคะนะคะเมื่อได้ชมคลิปวิดีโอของครูแล้วนะคะสามารถทำใบงานได้นะคะนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนั้นขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ